สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับก็มาพบกันนะครับกับผมเก่งพรพ่อโสธรนะครับผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำมาชม มาชมมาส่องพระนะครับมาพูดคุยกันเรื่องพระนะครับ กันเช่นเคย นะครับ ก็วันนี้จะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำมาชมมาส่องนะครับเป็นเชือกคาดเอวนะครับนี่ เชือกคาดเอวนะครับพร้อมตะกรุดนะครับหลวงพ่อกวยนะครับนี่ ก็สิ่งนี้นะครับเป็นเชือกคาดเอวนะครับเห็นไหมครับมีหัวนะครับ มีหัวเป็นเชือกคาดนะครับแต่มีตะกรุดมาด้วยนะครับเนาะ ก็นะครับชุดนี้นะครับผมได้มา นานสักพักแล้วนะครับเนาะก็ด้วยที่ความ เก็บสะสมไว้นั่นแหละนะครับตามสไตล์ผมนะผมนักสะสมนะครับแล้ววันนี้พอดีไปรื้อนะครับ ไปรื้อจะหาพระมาชมมาส่องกับพี่ๆก็นึกขึ้นมาได้นะครับแล้วก็มาชมของ นะครับ สวยๆงามๆกันอีกชิ้นหนึ่งนะครับเนาะ ก็นะครับสินอย่างนี้ผม ผมเพิ่งเจอชิ้นแรกนะเพิ่งเจอชุดแรกนะนี่นะที่เป็นเนี่ยนะครับที่เป็นเชือกคาดท่านนะนะครับ ที่เป็นสินเชือกคาดแล้วก็มีตะกรุดนะครับก็คือเชือกคาดหลงคือเชือกคือตะกรุดอะนะครับชุดตะกรุดตะกรุดชุดอะผมได้มาทำคลิปหลายหลายเส้นแล้วนะครับแต่เชือกคาดผม ผมไม่ค่อยผมไม่ได้เจอนะผมไม่เคยผ่านมือผมเลยนะครับของหลวงพ่อกวยนะครับแต่ชุดเนี้ยนะครับพิเศษตรงที่ว่าเป็นเชือกคาดด้วยนะครับแล้วก็ เนี่ย มีตะกรุดท่านติดมาด้วยนะครับเห็นไหมครับดูสินนะครับไนล่อนดำแล้วก็ดู ทองแดงเก่าๆนะครับเนี่ยดูนะครับถ้าใครสายตะกรุดหลวงพ่อกวยก็นะครับเห็นไหมครับ เนี่ยดูโลหะนะดูง่ายพี่นะแท้ดูง่ายนะครับก็เลยเก็บยาวนะครับตัววันนี้ก็ นะครับมารับชมกันนะครับก็ นี่นะนะครับเดี๋ยวเรามาดูแนวทางการเล่นหานะครับว่า เชือกคาดท่านเป็นยังไงนะครับเชือกคาดนะครับมันจะมีเนี่ยนะครับจะมีหูหัวเป็นตุ้มๆอย่างนี้นะครับไว้ร้อย ไว้ร้อยกระหางนะครับนะ นะครับคือเส้นนี้นะครับนะชำรุดแค่ตรงนี้นะครับแค่ วงวงนะนะครับวงวงเอาไม้ล้อมกับเนี่ยเอาไว้ร้อยกับหัวเนี่ยนะครับแค่นี้เองนะครับเนาะ นะครับก็คือยังโอ้โหยังคลาสสิกอะวันนี้ครับเนาะเห็นไหมครับ ยังคลาสสิกนะครับเรามาดูแนวทางการเล่นหานะครับเนาะ นี่เห็นไหมครับนะ เชือกคาดท่านจะเป็นอย่างนี้เห็นไหมครับเนี่ยมีตุ้มๆนะครับแล้วก็เนี่ยที่ผมบอกนะไอ้ตรงร้อยๆเนี่ยไว้ร้อยหูนะครับไว้ร้อยห่วง นี่นะครับชำรุดแค่ตรงนี้นะครับผมนะ แต่นะครับดูสินเชือกคาดนะครับเนาะนะครับนี่ เห็นไหมครับความพิเศษนะครับเชือกคาดแต่อันนี้ก็คือมีตะกรุดหลวงพ่อกวยที่ดูง่ายติดมาด้วยนะครับเนาะเพราะอย่างที่บอกนะครับเครื่องรางเขาดูสินนะครับเนาะเพราะพระ ทำมือนะครับเนาะไอ้ถักอย่างเงี้ยเขาถักมือนะพี่นะเขาไม่ได้ปั๊มนะครับมันไม่ได้มีอะไรบังคับนะครับเนาะ ผมมองว่าชิ้นนี้นะครับเนาะคนเขาทำไม่ใช้เองนะครับเขาก็เลยถักเห็นไหมครับ ถักเพิ่มเข้ามานะครับเพื่อจะใส่ตะกรุดเข้าไปนะครับแต่เป็นสินนี่แหละครับ เนี่ยเชือกคาดเอวหลวงหลวงของของหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามนี่นะครับเนาะนะครับ เพราะตะกรุด คาดเอวนะครับเขาจะไม่มีตุ้มๆอย่างนี้นะครับอันนี้เป็นสินเชือกคาดนะครับผมนะนี่นะครับแต่ที่พิเศษก็คือเนี่ยมีตะกรุดมาด้วยนะครับ นี่นะครับถ้าเป็นนะครับพี่ ถ้าเป็นตะกรุดท่านทั่วๆไปก็จะเป็นแนวๆเนี้ยนี่เห็นไหมครับ นี่จะเป็นแนวๆนี้นะครับแต่นี่คือตะกรุด ชุดทั่วๆไปนะครับที่ ที่ผมได้มาทำคลิป ก็หลายเส้นอยู่นะครับเนาะ นี่เห็นไหมครับ นี่นะนะครับ นี่ก็จะเป็นแนวๆนี้นะครับก็จะมีลูกสะกดมีลูกอะไรเห็นไหมครับ เชือกก็เห็นไหมครับมันไม่มีตุ้มๆนะครับเนาะมันจะไม่มี ตุ้มๆอย่างนี้นะครับแบบเชือกคาดนะครับเนาะนะครับ นี่ก็เป็นอย่างนี้นะครับอย่างนี้ผมก็ได้มา ก็ได้มาหลายเส้นอยู่นะครับเห็นไหมครับนะ เขาจะไม่มีตุ้มๆเห็นไหมครับเขาจะเป็นเชือกอย่างนี้แล้วก็รัดกันเลยนะครับแล้วก็รอยถักก็ไม่เหมือนกันนะครับนะอันนี้สินรอยถักของเชือกคาดนะครับผมนะ เห็นไหมครับมันจะไม่มีนะครับเนาะอันนี้ตะกรุดชุดท่านทั่วไปนะครับนะ นี่ก็จะมีลูกสะกงสะกดเห็นไหมครับนะอันนี้พิเศษตรงเป็นเชือกคาดแล้วก็มีตะกรุดนี่แหละนะพี่นะก็ ก็คลาสสิกดีแล้วกันนะ <laughs> ก็คลาสสิกดีก็เลย เก็บยาวเก็บจนลืมไปเลยนะครับผมนะเดี๋ยว นี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับมาดูอีกทีนะครับเห็นไหมครับ นี่นะเชือกคาดนะครับผม นี่เป็นลายของครูบาอาจารย์ยุคเก่านะครับลายตะขาบไฟนะครับเห็นไหมครับนะ นี่นะครับผมคลาสสิกดีนะครับ แล้วก็นะครับอยากจะให้ดูนะครับเนาะ ไอ้ถักเนี่ยนะครับถักไม่ใช่ธรรมดาด้วยนะนะครับเนาะนี่ ถักข้างในไม่ใช่ธรรมดานะมีดูนะครับ ในเส้นที่ถักเนี่ยนะครับนะนี่ มีผ้าดิบด้วยนะนะครับเห็นไหมครับ มีผ้าดิบอยู่ข้างในเส้นด้วยนะนะครับคลาสสิกไหมครับ เชือกก็เก่านะครับนะดูนะครับ แล้วก็มีเนี่ยนี่นะเหมือนมี ลงเดี๋ยวนะ เหมือนมีการลงรักลงเทียนรักษาสภาพมาด้วยนะเห็นไหมครับเนี่ยนะครับลงรักยางไม้เห็นไหมครับ เนี่ย น้ำตาลน้ำตาลเนี่ยนะครับความเนี่ยความหวงแหนนะครับเนี่ยเนี่ย เนี่ยเห็นไหมครับ ลงรักลงเทียนมาด้วยนะครับ เนี่ย นะครับ แต่นะครับทั่วๆไปนะครับตามครูบาอาจารย์รุ่นเก่านะครับเขาจะเหมือนหลวงปู่ยิ้มนะข้างในเนี่ยจะมีของวิเศษนะครับ แต่ผมก็ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะครับผมก็ไม่รู้แต่ ครูบาอาจารย์ของปู่ยิ้มนะครับที่เป็นเชือกคาดต่างๆข้างในจะมีของวิเศษนะครับเนาะ แล้วดูเห็นไหมพี่เนี่ยดูรักนะครับเห็นไหมครับรักยางไม้นะครับเนาะ ก็มีชำรุดหลุดร่อนไปตามกาลเวลานะครับผมนี่ นี่นะครับเป็นหัวประคตนะพี่นี่นะไหมครับนะแล้วก็ย้อนกลับมานะครับที่นะครับที่ ที่ผมบอกข้างในเนี่ยนะครับเนาะไม่ใช่แบบถักไอ้นี่นะครับเนาะมีของพิเศษด้วยนะครับเป็นเนี่ย ผ้าดิบเห็นไหมครับ ผ้าดิบนะครับเนาะก็เช่นกันนะครับตามสไตล์โบราณผ้าดิบพวกนี้ก็จะเป็น ผ้าห่อศพนะครับ ผ้ามัตตาสังนะครับ จะเป็นประมาณนั้นนะพี่เป็นของชนสิทธิ์ที่ เกจิยุคเก่าเขานิยมทำกันมานะครับเห็นไหมครับ ดู นะครับทุกสิ่งทุกอย่างเขามีเหตุและผลนะครับตามครูบาอาจารย์นะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับเนาะนี่ดูความไอ้นี่ของ ความพิเศษของชุดนี้นะครับเนาะแล้วก็ดู เชือกเก่าก็โอ้โห ไม่มีนะครับ ถึงยุคไม่พอยุคต้นด้วยนะนะครับดูลงดูรักนะนะครับก็เลย นี่นะครับเนาะนี่ ก็ แล้วก็นะครับตามมาดูตะกรุดก็ดูง่ายนะครับสินพ่อกวยนะครับไนล่อนดำแล้วก็ดูให้ดู ทองแดงนะนะครับเห็นไหมครับ ม้วนหนาๆนะครับเนี่ยคลาสสิกดีนะครับเนาะดู นี่ดูนะครับ นี่นะครับเรามาลงกล้องกันนะคุณพี่เนี่ย ก็นะครับเนาะก็ เออนะครับเห็นหลายๆคนเนาะก็ ก็พยายามดูพระนั่นแหละนะครับก็ก็ผมบอกตลอดนะครับผมจะให้ความสำคัญนะครับพระแท้แท้ที่พระนะนะครับ เพื่อนพี่นะครับพระแท้แท้ที่พระนะครับคนจะดูไม่ดูแท้ที่พระนะครับเนาะ ผมผมบอกผมทำคลิปอะผมสไตล์ข้ามาคนเดียวก็คือผมไม่ได้ซีเรียสนะครับ ผมมีเวลาว่างผมก็ทำนะนะครับแล้วผมทำงานบริษัทของตัวเองนะครับผมก็เลยลงคลิปสายๆผมก็ไปเรื่อยๆนะครับผมไม่ได้ซีเรียสนะครับ พระแท้แท้ที่พระนะครับแต่บางบางคนก็พยายามนะครับ พยายามแบบยังไงดีนะครับหน้าพระแบบพูดง่ายๆก็ พระก้ำกึ่งแล้วกันนะครับพระก้ำกึ่งนะครับแต่ก็ พยายามพูดไอ้นี่ตัวเองนะครับว่านะครับตัวเองเคยเป็นนะครับกรรมการสมาคมนะนะครับ เอาภาพเก่าๆมาสมัยนั้นสมัยนี้แต่หน้าพระมัน หน้าพระมันไม่ใช่นะครับเนาะเพราะคนนะครับ พระแท้แท้พระแท้แท้ที่พระนะครับ พอพูดตรงๆนะครับกรรมการสมาคมมันก็มีข่าวข่าวเรื่อยๆนั่นแหละนะครับก็ เพื่อนมากลากไปนะครับเนาะใช่ไหมครับมันก็เป็นอย่างนี้นั่นแหละนะครับมันถึงมีปัญหากันตลอดนะครับเนาะถูกไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์คนนั้นคนนี้มันก็มีปัญหากับสมาคมตลอดเพราะมันไม่มีเกณฑ์ที่ เกณฑ์ที่จะรับคนเข้าไปนะครับนะว่าไปตัดสินนะครับมันก็เลย มันก็เลยก็เห็นนะครับนะว่า จะพูดยังไงก็ช่างนะพี่นะแต่พระนะครับเนาะจะพระแท้นะแท้ที่พระนะครับ แล้วมันก็ต้องแบบพูดให้คนอื่นแบบ คือเข้าใจได้ในสิ่งที่เราพูดอะเข้าใจไหมครับพี่นะ เนาะนะครับก็เหมือนเราสร้างหนังสร้างละครเรื่องหนึ่งนะครับ จะทำให้คนอินกับ กับสิ่งที่เขาเห็นนะครับเนาะ ใช่ไหมครับสิ่งที่เขาเห็นมันก็แค่นั้นเองนะไม่ใช่ผมพูดตลอดนะผมด้วยนะครับเนาะ นะครับพระแท้ไม่ใช่ว่าเพราะอยู่ในมือผมหรืออยู่ในมือใครนะพี่นะพระแท้นะครับแท้ที่พระนะครับเนาะ นี่นะครับ ก็ดูไม่ดูนะครับศีลหลวงพ่อกวยไหมครับเชือกคาดก็หลวงพ่อกวยนะครับแล้วดูความเก่านะครับเห็นไหมครับ ลักยางไม้อย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยความคลาสสิกนะครับ ถูกไหมครับมันก็แค่นั้นเองนะครับนะมา ก็ที่ย้อนกลับมาอยากให้ย้ำก็คือพระแท้ แท้ที่พระนานี่แล้วก็สะสมเพราะศรัทธานะครับเนาะนะครับ ผมก็พูดตลอดนะครับนะว่าสะสมเพราะศรัทธามันไม่เครียดดีนะครับเนาะมันไม่เครียดดีนะครับ มันสบายใจดีนะครับผมนะ เราทำอะไรสิ่งใดเราคือเราศรัทธานะครับแล้วคือเราศรัทธาแล้วนะเรามีความสุขที่จะ ที่จะสะสมนะครับเนาะบางทีเราจะ สะสมพระสักหลวงพ่อหนึ่งเหมือนหลวงพ่อกวยเนี่ยนะครับ ผมว่าท่านเมตตานะนี่นะหลวงพ่อกวยเนี่ยท่านเมตตามากๆเลยนะครับเนาะ นะครับเพื่อนๆพี่ก็อาจจะรู้นะนะครับผมชอบเล่นพระเก่านะครับผมสะสมพระเก่าแต่หลวงพ่อกวยเนี่ยนะครับ ถ้าคนเล่นพระทั่วไปท่านมรณภาพปีสองสองนะครับประมาณสองสองนะครับเนาะก็ถือเป็นพระใหม่นะพระยุคหลังนะครับพระยุคกลางแล้วกันนะครับพระยุคกลางนะครับ นะครับแต่ผมคนเล่นพระเก่านะครับ หลวงพ่อกวยผมยังมีสะสมไว้พอสมควรนะครับเพราะผม ท่านเมตตานี่นะท่านพระท่านใช้ดีมากนะครับท่านเมตตานะครับเนาะ แล้วก็ เพื่อนๆพี่ดูนะครับความเมตตาของของท่านนะครับเนาะ แล้วดูพยายามดูพระเครื่องหรือเครื่องรางท่านนะครับราคาไม่ลงนะครับ เพราะท่านไม่มีการปั่นนะครับท่านจะขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นลงเรื่อยๆเรื่อยๆมันไม่ใช่แบบขึ้นปูด ลงปูดอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะ เพราะท่านมาเพราะของท่านดีจริงนะครับเพราะของท่านดีจริงท่าน มีพุทธคุณจริงท่านน่าใช้จริงนะครับผมนะก็ มานะครับมาลงกล้องกันนะครับผมนะ นี่นะครับเป็นเชือกคาดเอวนะครับ พร้อมตะกรุดหลวงพ่อกวยนะครับก็เป็นเชือกคาดเอวนั่นแหละแต่พิเศษก็คือมีตะกรุดมาด้วยนะครับเห็นไหมครับ ดูหัวประคตนะครับของเชือกคาดเอวนะครับนะ นี่ เพื่อนพี่ดูลักนะครับลักยางไม้เก่าๆแห้งๆนะครับ มีขี้เทียนด้วยนะนะครับเจตนาคืออะไรเลยครับหรือข้างในมีของวิเศษนะ นะครับ นะคลาสสิกดีคลาสสิกดีนะครับชิ้นนี้นะครับก็เลยอยู่นาน อยู่กับผมนานพอสมควรนะครับผมนะดู ดูลายนะครับเนาะแล้วก็เนี่ยผ้าดิบนะครับ ผ้าดิบในเชือกนะเห็นไหมครับ ถ้าโบราณก็จะเป็นพวกผ้าห่อศพผ้ามาตาสั่งนะครับของ ของอาถรรพ์แล้วกันนะครับนะของอาถรรพ์นะครับแล้วก็ดูความเก่าของเชือกนะครับแล้วก็มาดูตะกรุดนะครับ นี่นะครับ ตะกรุดกสิณท่านชัดเจนนะนี่นะครับเนาะนะครับไนล่อนดำแล้วก็ ทองแดงนะครับผมนะ นี่เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็ยังมีรักนะครับตรงเชือกตรงนี้นะครับผมนะ ดูนะครับ ดูยังมีรักอยู่ตามเชือกนะนี่นะความคลาสสิกของความเก่าความแบบ หวงแหนของเจ้าของเก่าแล้วกันนะครับเนาะ แต่ขนาดหวงแหนนะนี่ก็ยังมีชำรุดตรงเชือกนี้แหละนะครับเห็นไหมครับ แต่ก็แค่เชือกนะครับแต่ก็แต่ก็แค่เชือกที่ใช้ร้อยหัวประคตเนี่ยเห็นไหมครับประมาณนี้นะครับแค่นี้เอง คือโอ้สภาพเนี่ย ก็ของเก่าของใช้มาสภาพนี้นะครับขาดแค่นี้ผมให้สภาพเจ็ดสิบนะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะเห็นไหมครับแค่นั้นเองนะครับ เนี่ย เต็มเลยนะครับเนาะดู ดูนะพี่ ดูหน่อยเห็นไหมครับอันนี้มาตั้งแต่นี้นะครับเนาะแล้วก็อันนี้มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ดูได้หมดนะครับเนาะเพราะเราจริงใจนะครับเรา เราจริงใจนะครับเนาะให้ดูให้ชมหมดนะครับเนาะนะครับ มันมันอยู่ชีวิตมันอยู่กับการโกหก หลอกลวงคนมัน มันนอนยังไงอะพี่นะครับมันจะนอนยังไงอะครับนะนอนแบบผวาเหรอพี่นะครับ ถูกไหมครับนะ นะครับพระเครื่องมันก็ไม่ได้วิเศษกว่า ถ้าเป็นนะผมผมคือผมพูดถึงสายพาณิชย์นะครับ พระเครื่องมันก็ไม่ได้วิเศษกว่าสินค้าชนิดอื่นนะพี่นะถูกไหมครับ อ่ะผมขายกล้องใช่ไหมครับผมก็พูดถึงข้อดีของกล้องนะครับใช่ไหมครับ คนจะซื้อไม่ซื้อก็เรื่องของเขาถูกไหมครับเราไม่จำเป็นต้องไปโกหกหลอกลวงว่าเฮ้ย ส่องแล้วนะเว้ยมันทะลุหมดเลยทะลุเสื้อผ้าทะลุ ส่องแล้วมันเห็นหวย มันไม่จำเป็นนะพี่นะถูกไหมครับ เรามีถ้าสายพาณิชย์พระเครื่องก็คือสินค้าชนิดหนึ่งมันอยู่ที่เรา present นะครับ present มันไม่ต้องเวอร์ไม่ต้องไปแหกตาไม่ต้องไปหลอกใครเขาแบบอะไรมากมายเราพี่นะนะครับเนาะ มันอยู่ชีวิตมันอยู่กับการ โกหกหลอกลวงมันทุจริตนะครับก็เหมือนคำพระพุทธเจ้านะครับพระพุทธองค์ท่านบอกนะครับ คนโกหกไม่ทำชั่วนั้นไม่มีนะนี่นะมันก็แค่นั้นเองนะครับนะครับมันก็คือโกหกมันก็คือ basic พื้นฐานของศีลห้านะครับก็คือศีลห้า คุณยังรักษาไม่ได้แล้วนะ ความชั่วมันก็ไม่เหลือแล้วผมพูดถูกไหมครับ นะครับมันก็แค่นี้เองนะพี่นะก็คือ หลักใจใจความนะครับแล้วก็สำคัญก็คือพระแท้แท้ที่พระนะครับ นะครับทำอะไรสิ่งใดแล้วมันมีความสุขนะครับ มันก็คือความสุขอะนะคุณพี่นะครับ ถ้ามันโกหกหลอกลวงคนนะครับมันก็ยังไงอะจะนอนยังไงอะพี่นะครับ ระแวงหวาดระแวงไปเอ๊ะมันอย่างนั้นไอ้นี่มันจะเป็นอย่างนี้ไอ้นู่นมันจะเป็นอย่างนี้โกหกมันไป โกหกมันไปมันจะรู้ปะวะอะไรเงี้ยเหมือนเหมือน เหมือนครูปรีชานะครับเนาะที่เห็นไหมครับที่ออกมายอมรับเรื่องหวยนะครับเห็นไหมครับ แล้วพี่ว่าเขาต้องนอนระแวงมาเท่าไหร่จนเขาต้องยอมรับอะนะครับนะ นะครับคนที่แบบทำชั่วทำเลวโกหกหลอกลวงแล้วมันนอนหลับได้สบายใจกินอิ่มนอนหลับเนี่ยผมว่ามันเก่งนะ มันสุดยอดของความเก่งเลยนะครับนะครับเพราะพื้นฐานคนเราอะนะครับมันก็ต้องมี อะไรที่เราทำไม่ดีก็คือ ของคนดีนะครับเขาจะมีความเกรงกลัวละอายใจต่อบาปนะนะครับมันจะละอายใจต่อบาปนะ บางทีทำอะไรสิ่งใดที่ที่ที่เราคิดว่ามันไม่ดีนะครับคนที่เขาคิดดีทำดีอ่ะ มันจะมีความละอายใจนะครับมันจะรู้สึกไม่ดีนะครับแต่ถ้าคนที่แบบมันทำชั่วทำเลวแล้วมัน กินอิ่มนอนหลับได้โหมันมันขั้นเทพนะผม เก่งเลยมันเก่งเลยนะครับยังไงก็ต้องรอ ก็ต้องรอเวรกรรมนะพี่นะอย่างคนอย่างนั้นนะครับมันก็ต้องอย่างนั้นเลยนะครับผมนะ ก็แค่นั้นเองนะครับนะก็โอเควันนี้นะครับเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็พอหอมปากหอมคอนะครับก็ขอบคุณเพื่อนเพื่อนพี่ๆเช่นเคยนั่นแหละนะครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง ช่องให้ผมตลอดมานะครับแล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่นะครับถ้าพอจะได้มุมมอง ได้ดูพระได้ดูข้อมูลอะไรนะครับก็ก็ก็ฝากด้วยนะครับเนาะกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง ช่องให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับก็เพื่อเวลาลงคลิปใหม่ๆผมก็จะได้เด้งเตือนนะนะครับ จะได้รับชมด้วยกันไปเพลินๆนะครับผมนะ หาความรู้กันไปนะครับพระเครื่องมันไม่มีที่สิ้นสุดหรอกนะครับผมบอกนะครับเนาะพระ มันไม่ได้แท้เพราะอยู่ที่ผมนะครับหรือมันไม่ได้แท้เพราะอยู่ในมือใครนะครับเนาะ ถ้าคุณดูเป็นนะครับคุณดูเป็นนะครับ นะครับแล้วบางคนขออีกหน่อยนะครับแล้วบางคนก็นะครับจะมาแบบ พี่แท้ไหมพี่ดีไหมนะครับผมพูดตรงๆนะครับเนาะ เรื่องการดูลักเรื่องการดูอะไรที่ผมพูดตลอดนะครับเรื่องการดูโลหะผสมเรื่องการดูผงเรื่องการดูอะไรที่ผมพยายามบอกพันหกร้อยกว่าคลิปนะครับ มันหมดไส้หมดพุงผมแล้วนะครับมันหมดไส้หมดพุงผมแล้วนะครับถ้าคุณ อยากรู้อะไรอยากให้คุณแบบ เสียสละเสียสละเวลาสักนิดนึงนะครับอันมีค่าของคุณนะครับเนาะเพราะผมก็เสียสละเวลาของผมมาทำคลิปเหมือนกันนะครับก็อยากจะให้เสียสละเวลาของคุณนะครับมาดู มาดูมาศึกษานะครับเนาะ มันจะได้รู้ด้วยตัวของคุณเองว่าสิ่งที่คนมีอ่ะสิ่งที่คุณมีมันเก๊หรือแท้นะครับ เหมือนคุณไปขอปลาเขาอะนะคุณจะหน้าด้านขอเขาทุกวันเลยเหรอพี่นะเขาตกปลาลุงพี่ขอปลาตัวลุงพี่ขอปลาตัว กินไปอย่างนั้นถ้าเกิดลุงวันนั้นอ่ะลุงเขาตุยขึ้นมาล่ะพี่ คุณไม่อดตายเลยครับ ถูกไหมครับคุณไม่อดตายเลยครับ จะใช้ชีวิตโดยใช้จมูกคนอื่นหายใจตลอดนะครับไปออกใบออกนู่นออกนี่ คุณจะเป็นยังไงล่ะครับผม แล้วคุณไม่คิดจะหาปลาเองเลยเหรอคุณไม่คิดจะดูเองเลยเหรอครับ วันไหนวันไหนคนคุณคนสวดของคุณ คุณบอกเขาได้ว่ามันแท้ยังไงมันเก๊ยังไงถูกไหมครับ มันแค่นั้นเองนะครับแล้วคนที่ดูแบบคุณนะมันมี คุณไม่ต้องกลัวหรอกนะครับไปเถียงกับใครว่ามันเก๊มันแท้แล้วมัน เฮ้ยมึงมึงไอ้นี่มันบอกเก๊มันดังมันบอกเก๊พระต้องเก๊ไม่ใช่พี่นะผมบอกตลอดพระแท้แท้ที่พระ นะครับคนดูเป็นเขามีนะครับ มันพิสูจน์กันได้นี่นะครับมันคือมันไม่ได้จบที่ผมกับเขาไม่ใช่ไม่คือมันไม่ได้จบที่คุณกับเขา นะครับถ้ามันค้างแคงใจก็อ่ะไปไหน รายการไหนไปหาคนไหนใช่ไหมครับ เออมันต้องจบที่คนที่สามที่สี่ที่ห้า ไม่ต้องกลัวหรอกนี่นะครับ ถูกไหมครับวงการพระมันก็เท่านั้นเองมันก็คือ ประชาธิปไตยอย่างหนึ่งนะนะครับอ่ะไปดูกับใครนะครับก็ ไปหาสมมุติ สมมุตินะครับเนาะมีคุณกับเขาไอ้นี่กันก็ไปไหนไปงานประกวดนะนะครับอ่ะไปไหน ไปหาอาจารย์คนนี้นะอ่ะไปหาอาจารย์คนนี้นะคุณรู้จักอาจารย์คนนี้มันไปหาอาจารย์คนนี้ถูกไหมครับ เออมันจะได้เขาเรียกล้างตากันนะครับว่าเออมันคือยังไงใครกันแน่ที่ตากลับนะครับ มันพูดคุยกันได้นี่ไม่รู้นี่นะเนาะนะครับถูกคือถูกไหมครับ ถ้าคนที่ดูเป็นเขาเขาเขาดูแล้วจบไงนะครับถูกไหมครับเขาเห็นเหมือนกันนะ เห็นเหมือนกันมีความรู้เท่ากันเหมือนผมเนี่ยพูดเห็นไหมครับมันก็เก่านะครับเห็นไหมครับคนเล่นเป็น คนเล่นเป็นนะครับเขารู้เขามีเหมือนอาจารย์บอยเขาบอกเห็นไหมครับอาจารย์โทนเขาบอกใครจะดูเก๊ ไม่ต้องมาหาผมผมดูชอบผมจ่ายตังค์มันก็แค่นั้นเอง ถูกไหมครับมันก็จริงของเขาอะ เออเขาดูอย่างนี้ไงเขาดูอย่างนี้แท้ไงเขาดูอย่างนี้เขาซื้อได้เขาเขาเขาซื้อขายได้ถูกไหมครับ มันก็แค่นั้นเอง ถูกไหมครับ ผมก็เลยอยากบอกนะครับว่าพระนะครับ แท้เก๊นะครับศึกษาก่อนนะครับดูให้เป็นนะครับผมนะถ้าเหมือนกันอย่างนี้นะครับเนี่ยดูง่ายๆอย่างนี้นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าใครจะสวดเก๊นะถ้าสมมุติมีคนสวดเก๊ผมก็ซื้อได้ทั้งวันเหมือนกัน เพราะมันดูง่ายนี่นะตะกรุด ตะกรุดแยกออกมามันก็เป็นหลวงพ่อหลวงพ่อกวยอยู่แล้วนะครับศีลอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เชือกคาดกับหลวงพ่อกวยแบบ แล้วยิ่งมาอยู่รวมกันมันก็ใช่ไหมครับ นะมันก็แทบไม่ไม่เคยเจอเลยแหละนะครับนะศีลอย่างเงี้ยนะครับ คลาสสิกดีมันก็เลยเก็บ ไว้จนลืมเหมือนกันนะครับผมนะก็โอเค นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณอีกทีนะพี่นะขอบคุณเพื่อนพี่ๆนะครับที่แวะรับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับเนาะ รับชมด้วยกันตลอดมานะครับแล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่นะครับแล้วถ้าพอได้มุมมองนะครับเนาะได้ความรู้ได้ข้อมูลอะไรบ้างนะครับก็ก็ฝากนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับนะขอบคุณครับ สวัสดีครับ